สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ อ้าว ค่ะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะคะ ลุงช่างนะคะ พายูทูบเบอร์นะคะ ขนนะคะ ที่พรมนะคะ ที่เราเอาไปวางที่เราช่วยเราทำเรานี้เนาะ นะ ที่เราตะข่ายหรือว่าเป็นผ้านะคะ ที่เราปูในลานปู่นะคะ หน้าแล้งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ ก็เลยเก็บมาไว้ตรงนี้นะคะ อ้าว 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 ค่อยว่าเสียงอะไร <laughs> โอ้ เพื่อนเอ้ย คอยหยุด <laughs> ควายเฒ่า ควายเฒ่า โอ้ แต่แค่ ป้าไทยบ้านว่าสิเจ้าออกยังไง รถค่อย <laughs> ยกออกมายังไง ลูกกุญแจอยู่นำลาว อ่ะ ไปแล้วสอง <laughs> เพลงจีนวะ ก็เป็นที่เก็บของนะคะ ตรงนี้นะคะ ลุงป้าก็จะเป็นที่เก็บของอะไรเพื่อน เออ เดี๋ยวเราไป เราอ่านซะก่อนเนาะ เราก็บิ้วก่อนแล้วเนาะ
จ้า พ่อจ้า บ่ประวานน้ำเดชเอ้ย
เขาเข้านอนเบิดเงินเบิดแล้วบ่
ตายไปเลย ท่านเนี่ยเฮ็ดตายไปเลยแล้ว รับไปแล้ว
รับไปแล้ว มีลุงพันธุ์คนเดียวนะคะ ที่สู้กับไปกับลุง ย้ายไปพุ้นเบิดบ่นี่นะ
วาย
ไม่ได้เอาไว้นี่เลย ไม่ได้เอาไว้เลยบ่นี่นะ บ่ลุง ไม่ได้เอาไว้เลยบ่ ไปเมิดเลยบ่
ฮะ
ไม่ได้เอาไว้ที่นี่บ่
เลย เคลียร์พื้นที่มันสะอาดได้มื้อนี้นะ ไม่เสร็จไม่เลิกเลยนี่นะวะ
บ่ โอ้ เคลียร์พื้นที่
ถึงว่ามันบ่มีไผมา ยกตะแคกับกูนี่ บ่มีไผมาซอยเลย บ่มีไผมาซอยเฮาเลยตาพัน
<laughs> ไปแล้วนะคะ นายพลกับนายพันนะคะ
ไม่มีใครเขารักเราเลย รู้ตัวดี ไม่มีใครมาสนใจเราเลย
พวงมาลัย ใช้ได้อยู่ดอก เจ้าว่าเฮ็ดเพิ่นเหรอลุง
ไหน
เด้
เฮ้ยนี่บ่
นี่เด้เฮ็ดนี่เด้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  นี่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 เลิงๆนี่เฮ็ดเพิ่นเหรอ
โอ้เฮ็ดทำพานเนี่ยนี่ เฮ็ดทำฤาษีทำพานเหรอ ต้องแรง
เฮ็ดหำฟ้านบ่
ต้องแรงต้องแรงต้องแรง
เฮ็ด เฮ็ดเผลอเนาะว่าเข่งว่าเฮ็ดหำฟ้านเพิ่นมีแม่น เฮ็ดหำฟ้านเพิ่นบ่ว่ามาแม่นอันนี้นะ เป็นเรื่องๆนะ เฮ็ดอะไรเพื่อนนี่
ฮะ
เฮ็ดเผลอนี่
เฮ็ดหำฟาน
มันมีแม้เฮ็ดหำฟ้านมันก็อ่อนเฮ้ย
บอกมันแข็งว่ะ
แม่น
โอ้ยน่าจะเป็นหำอย่างอื่นแล้วจ้ะ
เฮ็ดหำฟ้านถ้าไปหาแต่ผู้มันอ่อนได้เพิ่นเลยอันนี้มันแข็งเลย
มันอ่อนมันแตะเนาะ มันโบบีบโบเบียบเนาะ
มันมีได้โบเบบได้เบิ่งดู
โอ้อันนี้น่าจะเป็น
นี่ มันแข็ง
โอ้มีแม้นอันนี้
มีแม่นยังว่าเฮ็ดไปเลย
เพราะถ้าเป็นเห็ดหำฟานมันต้องดำ
ดำ
อันนี้ น่าจะเป็น หำแนวอื่นซะแล้วเพื่อนเลย
บ่แม่น
เห็ดมีพิษ
แม่น
มาเพื่อนมายกช่วยกันเอามา
ยกไปเลยเพิ่น
มาทำงานร่วมกันนี่
ป้า ไปลงคลิปเลยเพื่อน
โอ้มันมีได้ลงเนาะมันเพิ่นลงเลยมาลงที่หลังคอยน่ะ มือแรงพุ่นละ
เจ้าสิลงตอนเลย
มันไม่ได้อินเทอร์เน็ตคอยน่ะ
โอ้ยลงไปลงไว้อันนั้น
เอาเป็นคลิปยาวๆไปแล้วสัก2 ชั่วโมง
บ่
คลิปนี้30 นาทีครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์โมโนโฮมซับเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเจลเหล้าครับ
เรามาดูสวนนะคะ ต้นหมากฝรั่ง อ้าว มาเจอ เพื่อน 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 อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลง มาเจอเห็ดดอกยักษ์
โอ้ย เห็ดละง่ายนะ มัน
ฮะ
ไม่เบิ่งแล้ว
เห็ดเผอ
เห็ดขี้ควายหลังแตะ
โอ้ ขี้ควายหลังแตะเมาอันนี้
ได้แล้ว อันนี้จะไปกินได้ จะไปจับเห็ดเนี่ยนะ
เออ อันนี้เห็ดเมาอันนี้ โอ้ เห็ดขี้ควายหลังแตก เห็ดขี้ควายนั่นก็กินได้เด้ เห็ดขี้ควายธรรมดาเฮา ฝนก็มา มาสีดานี่เฮ้ย เป็นมากเลยสามหน่วยนี่ โอ้ เป็นลูกแล้วนี่ สามหน่วย สามหน่วย โอ้ย เราเอาถุงยางมาห่อวันนี้ เอาถุงยางมาห่อไว้ เอา ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้ว โอ้ ที่ FC ส่งมานะคะ พี่น้อง นะคะ หมากฝรั่ง หมากสีดาเป็นหมากแล้ว ต้นนี้ยังไม่เป็น ถ้าสองต้นนี้เป็นแล้ว เพราะว่าเขาตอนมาเนาะ หมากสีดารวยไง อ่ะ ไป ฝนก็รินแพรมๆ นะคะ FC ค่ะ ย้ายแล้วนะคะ ลุงช่างนะคะ ย้ายออกจากเต็นท์นะคะ ย้ายไปไว้ที่ห้องเก็บของ ค่ะ ก็เฉลยแล้วนะคะ ไม่มีครัวใครนะคะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ที่เราเก็บไว้เวลามีงานนะคะ ที่องค์ปู่ก็ขนลงไป ขนลงไปไว้ พอทำงาน คือเราทำพิธีเสร็จ เลิกจากงานนะคะ ก็ขนมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เป็นที่เก็บของที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของ นะคะ ก็เฉลยแล้วนะคะ ไม่มีครัวใครนะคะ เพราะว่าไม่ให้มีครัวมีอะไรอีกแล้วนะคะ ก็ที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของ ที่เอาไว้ใช้ที่ลานองค์ปู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกกอกด้วยนะคะท่านผู้ชม ฝากดูคลิปนะคะ ดูโฆษณาให้ย่าอาชิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ